สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงรายการสรรหาของแดกใน
ปัญหาของแดก
วันนี้นะฮะ
เย่
จริงๆแล้วคลิปวิดีโอนี้เราเคยถ่ายทำมาทีนึงแล้ว อี พี นี้เป็น อี พี คู่ขนานนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราจะรีวิวเรารีวิวซ้ำกับ เทสโต้ ซิกเนเจอร์
ซ้ำหมอไม่รีวิวไปจบตัด
แต่มึงยังไม่ได้กินไงก๊อต วันนี้ผมอยากจะนำเสนอสิ่งดีๆอันนี้ให้กับคุณก๊อตได้ลองทดสอบรสชาติความอร่อยที่เทสโต้ได้แบบฉีกกฎทุกสิ่งทุกอย่างออกมา
คือพี่ถามจริงมันดีจริงใช่ไหม
ดีจริงๆอร่อยเหี้ยๆอร่อยจนอร่อยจนเป็นนอนชักเลยอะก๊อต
ที่ที่มาให้เนี่ยคือมันดีจริงใช่ไหม อร่อยเฮี้ย อือหือ
ความแปลกใหม่ของตัวนี้นะเว้ย
อืม
มันมีไข่แดงเค็ม เนื้อไข่แดงแท้ๆ นี่ หน้ากล่องเขาที่เขียนบอกเลยนะฮะ ไม่ใช่กล่องสิ เป็นถุง เป็นซอง เขาที่เขียนบอกเลยว่าปรุงรสด้วยไข่แดงแท้ๆ ซึ่งมันก็มีไข่เนื้อไข่แดงจริงๆ แล้วความผสมเข้ากันอย่างลงตัว
จริงปะ โอ้โหขนาดนั้นเชียว
สุดยอดเลยก๊อต
บ้าสุดยอด
ลองดมกลิ่นดู สุดยอดหอมมาก กูบอกเลย
ไม่ตบกูหน่อยเหรอพี่
นี่ไงหอมมาก แกะแกะดมเลยแกะดม เละหมดไอ้ แกะใกล้ๆค่อยๆดม สัมผัสความเป็น รสชาติของสิ่งนี้ เป็นไงบ้างฮะ ดมกลิ่นมัน
เป็นหวัดไม่ได้กินอ่ะ
โง่จริง โง่ โง่จริง
กินโอเคนะ <laughs> เป็นไรพี่เป็นไร
ไอ้เหี้ย ไอ้ก้อนมึงดมจริงปะเนี่ย
ดมจริงดิ
โอเคก็เหี้ยแล้ว
มันก็ไม่ได้แย่นะ
กลิ่นเครื่องเทศมัน
ทำไมอ่ะ
มัน
พี่เข้าไม่ถึงไง
มันบี
คือพี่ผมเป็นคนที่ชอบกินเครื่องเทศอยู่แล้ว
อืม
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่งั้นห่อนี้ห่อนี้ห่อนี้ คือ
นี่ก็รีบเปิดจังเลยอันนี้ยังไม่หมดเลยเนี่ย
ไม่เดี๋ยวมันก็ต้องแกะอยู่แล้วปะวะ อันนี้ดมได้แต่อันนั้นน่ะตีจมูก อันนี้มันจะมีความเป็นแบบความเป็นพริกอยู่ก๊อตก๊อตลอยแล้วก๊อต อ่ะผมให้ก๊อตชิมก่อนเอาเอาไหนก่อนจะชิมอันไหนก่อน
อ่ะสุด
signature แบบ original กับแบบเผ็ด เผ็ดจะเป็นแผ่นแผ่นที่แบบเหมือนวาฟเฟิลอ่ะแต่ว่ามันหลอกลวงเราเว้ยคือเนี่ยดูในรูปเนี่ยมันมีรูแต่เอาจริงแล้วตัวแผ่นจริงไม่มีรู
มีมันลงบางอ่ะโธ่
ไม่มีมันหลอกลวง เบอร์สวเบอร์เลย
อืม
โทรเลย
<coughs> ใจเย็น
อ่ะ
นี่พี่ดูคนชั้นสูงเขากินกัน
ๆไหนไหนพี่ชิมเลย ไหนพี่ชิมอ่ะ อ้าวพักคำเลย อร่อยใช่ไหมพี่อ่ะกินต่อเรื่อยเลยพี่
มันไม่ใช่ว่ะ
อ่ะพี่เดี๋ยวผมป้อนพี่เอง
ไม่เอาก๊อต มันไม่ใช่จริงว่ะกูกินยังไงมันก็ไม่ใช่อ่ะ ครั้งก่อนลองเทสกับน้องดีม
เป็นไงครับ
เสียงเดียวกัน นี่คือความพินาศของของเทสโต
ก็เราลองมึงลองกินดูเผื่อมึงจะเข้าถึง
พลังงาน สองร้อยแปดสิบ กิโลแคลอรี่ น้ำตาล สอง กรัม ไขมัน สิบแปด กรัม โซเดียม สองร้อยสามสิบ มิลลิกรัม โอเค น้ำหนัก ห้าสิบ กรัม ก็ อืม โอเค อร่อยเลย
เนี่ยพี่เข้าไม่ถึงนะพี่ไป
พวกขุนนางกินไม่ได้จริง อันนี้เอาไว้ให้พวกไพร่มึง
พี่อะเครื่องเทศมันของขุนนางพี่ไพ่
บิ๊กว่าอร่อยไหม
อร่อย โดยเฉพาะสีเหลืองอะพี่อร่อย
อร่อยผมกินได้ผมชอบสีเหลืองผมชอบสีเหลือง
แล้วสีแดงอ่ะ
สีแดงก็
สีแดงมันเผ็ดไปสำหรับหนู
ไอ้มิกกินเผ็ดไม่ได้ไงผมกินได้
อ๋อ
ก็โอเคนะสีแดงอะ
สีแดง
อืม
แต่แต่ก็อร่อยมันแบบเปรี้ยวๆเค็มๆมันตัดดี
กูกูกู กูรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่ ไม่ถือว่าขั้นอร่อย แต่คือแบบอยู่ในเลเวลที่แบบไม่ได้แย่
โอ้พี่ลิ้นพี่ตลาดล่างไงพี่พี่กินไม่ได้
ก็คือว่าถามแบบถึงเรื่องรสชาติเรื่องอะไรอย่างเงี้ย texture ของแบบยังไงอะ
ของไข่เค็มอ่ะ
เออไข่แดงเค็มอะมันโอเคมากเลยคือแบบมันชัดมาก
ก็มันเป็นไข่แดงเค็มจริงๆอ่ะ
ก็คน
อืมชัดมากครับเดี๋ยวชอบ
เป็น เรียวไข่แดง
ก็คือคนชอบไข่เค็มมันได้เปรียบไงพี่
ใช่ส่วนหนึ่งด้วยแล้วคนชอบเครื่องเทศก็ได้เปรียบด้วย
อืมอืมพี่น่าจะเปลี่ยนทัศนคตินะ
ไม่มีเลยรสปลาร้าบ้างเหรอ
เปลี่ยนไม่ลงว่ะ โหพอเหอะแค่ไข่เค็มกูก็รู้สึกว่ามันไม่ควรได้ไปต่อแล้วอ่ะ
ปลาร้าเหรอเทสโต้อะ
อร่อยพี่คิดไปเอง
แบบผสมเนื้อปลาแดกแท้อย่างนี้เหรอ
อืม
ไอ้เหี้ย
เปิดมานี่เน่าเต็มห้องอยู่
ก็เปลี่ยนจากมันฝรั่งเป็นมะละกอทอดนี่พี่
เออ
เออแปลกนะแปลกเลย
แล้วก็ทำเป็นรสปลาร้า
ดูโอเค เดี๋ยวโต้ไปทำด้วยนะ อืม
ยังไงก็ให้เท่าไหร่
ฮะก็ให้แค่เจ็ดแล้วกันนะ
<laughs> มันโดนหักเรื่องอะไรก๊อต
อันดับแรกเลยคือเครื่องเทศแม่งเยอะไป
อ่ะ
กลิ่นมันฉุนเกินมันทำให้หลายคนกินยากซึ่งแบบตรงๆเลยคือว่าถ้าเด็กเด็กโดยส่วนใหญ่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือแม่งเกลียดไอ้เฮียนี่แน่ๆแบบไอ้เฮียเครื่องเทศแม่งโคตรเหม็นเลยอีดอกประมาณเนี้ย
รสชาติมันผู้ใหญ่
รสชาติมันผู้ใหญ่ใช่
ค่อนข้างผู้ใหญ่เลยแหละ เฉพาะกลุ่มมากๆอ่ะ คนที่แบบชอบจริงๆอ่ะ
อืม คือเหมือนแบบยังไงอะมึงมองกันมึงเอาตาแหละมึงเอาตาตุ่มมองการตลาดมาเนี่ย
ซื้อมาซื้อ ไม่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 มันแก้มันแก้ข้อนี้เว้ยแก้คนแย่งของกิน
ไงคนใหญ่ของเกณฑ์
ใช่ถ้าเรากินรสนี้ได้เพื่อนเราจะกินไม่ได้แล้วก็ไม่มีใครแย่ง
เออ ถ้าเด็กเด็กไปซื้อไปโรงเรียนนี่แบบ
มันก็แก้ได้ก็จริงแต่คือว่ากำไรมันก็จะหายไปหมดเลย
กูรับประกันว่าคนซื้อเยอะไม่เชื่อกู
เขาก็บอกอยู่ว่าเขาทำมาเพื่อผู้ใหญ่
<laughs> น่าไปไป
จะให้ผู้ใหญ่ไปกินรส sour cream เดิมๆมันก็ไม่ใช่ไง
คือ มิติมันเป็นอย่างนี้ เวลาที่เราเคี้ยวใช่ป่ะ ความเป็นไข่เค็ม พอเวลาเรามองภาพเนี้ย ความเป็นความแหยะของมันเนี่ย <laughs> ความเหยว ความแหยะ มันแบบ มันคอยตอกย้ำมาตลอด แล้วมัน
เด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 อร่อยอร่อยอย่าไปเที่ยวคนนี้เยอะเนี่ยเห็นไหมกินอะไรก็อายท่อ
แกไม่ไหวแกไม่ไหว
แซ่บเอา
แดะ ส่วนตัวถ้าต้องให้ห้าคะแนนสิ่งนี้
สุดยอด
ยอดยอดไปเลย เอากี่คะแนนดี กูถามมึงจริงเทสโต้มึงอยากได้กับกูกี่คะแนน
นะ
สิบ
โอ้เทสโต้สิบเลยเหรอ โอ้
กูว่านั้นท่านผู้ชมไปซื้อแดกแล้วด่าเราลับหลังแน่นอน
เอาเป็นว่า
แดกกูสิบสิบคะแนนสิบคะแนน
ส่วนตัว
สิบ
ไม่ให้คะแนนแล้วกัน
เอ้าทำไมอ่ะ
จัดอยู่ในหมวดหมู่
เดี๋ยวเปล่า
ไม่อร่อยอย่าแดก ไม่อร่อยอย่าแดกแต่มันก็แล้วแต่คนหัว เอาเป็นว่าไปลองแดกดูสักทีนึงแล้วกัน
อืมไปลองซื้อมากินดูดีกว่า
แต่อย่าด่ากูนะกูไม่ได้เชียร์ ส่วนตัวให้ให้รีวิวว่าไม่อร่อยอย่าแดกมันก็ไม่ได้แย่แต่มันอีอ่ะ โอเค ผ่าน เลย
เดี๋ยว ก็นะ อย่าเหมือนเดิมอย่าลืมกด subscribe ติดตามช่อง Catnip Studio นะครับผมแฟนเพจก็มีด้วยนะฮะก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
มีคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆทุกวันพุธและวัน
และวันเสาร์
เสาร์เออ
ปะ
เออนั่นแหละ
เออนั่นแหละ
นั่นแหละฮะ
นะฮะ
ก็ติดตามกันด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนถ้าคุณผู้ชมมีอะไร request อยากให้เราทำก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบาย